แก้ปัญหาจังไดน้อกับสายตาน้อบัดนี้ หรือเพื่อนๆแก้จังไดกับสายตานี่บัดนี้ สายตาบ่ค่อยเห็นหุงบัดนี้ ได้ยินเพิ่นว่าแว่นตาก็บ่ให้ใส่ถ่ายคลิปบัดนี้ เอ้ย หมดแล้วบัดนี้ เฮ็ดจังไดน้อคลิปค่อยสิ นี่น้อบัดนี้น้อ สิได้ถ่ายจังได๋เดี๋ยวสิได้แนมเห็นอีหยังบัดนี้ แนมเห็นก็พอมัวๆคันบ่มีแว่นก็หมดแล้วบัดนี้ สิไปถ่ายจังได๋ได้บัด โอ้ย <laughs> สายตาข่อย สายตาคนมีอายุมันจะสิแล้วบ่คือสายตาคนหนุ่มๆเพิ่นเนาะ นั่นยังก็ได้เบิดเบิ่งหยังเบิ่งหมดแล้วหลับตาหน่อยหลับตาใหญ่ใส่อยู่นี่ นั่นเจ้าของถ่ายคลิปก็ยังบ่ค่อยชัดอยู่บ่ชัดอยู่นี่เฮ็ดจังได๋ บ่แม่นว่าบ่ค่อยชัดมันบ่ชัดแล้วนี่ คันบ่มีแว่นใส่ก็หมดเท่านั้นแล้วบัดนี้ งมถ่ายจังได๋น้อบัดนี้น้อ โอ้ย <laughs> แค่นี้ก็น้อเพื่อนๆน้อ